สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชีวิตเปี่ยมล้น กับผมสมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่สี่ ข้อที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด ด้วยกันครับ
ยอห์นบทที่สี่ ข้อสิบเอ็ดถึงสิบแปด
นางทูลพระองค์ว่า ท่านเจ้าคะ ท่านไม่มีถังตัก และบ่อนี้ก็ลึก ท่านจะเอาน้ำดำรงชีวิตนั้นมาจากไหน ท่านใหญ่กว่ายาโคบบรรพบุรุษของเรา ผู้ให้บ่อน้ำนี้แก่เราหรือ ยาโคบเองก็ดื่มจากบ่อนี้ รวมทั้งบุตรทั้งหลายและสัตว์เลี้ยงของท่านด้วย พระเยซูตรัสตอบว่า ทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีก แต่คนที่ดื่มน้ำที่เราจะให้กับเขานั้น จะไม่มีวันกระหายอีกเลย น้ำที่เราจะให้เขานั้น จะกลายเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขา พุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ นางทูลพระองค์ว่า ท่านเจ้าคะ ขอน้ำนั้นให้ดิฉันเถิด เพื่อดิฉันจะได้ไม่กระหายอีก และจะได้ไม่ต้องมาตักที่นี่ พระเยซูตรัสกับนางว่า ไปเรียกสามีของเธอมาที่นี่ นางทูลพระองค์ว่า ดิฉันไม่มีสามีค่ะ พระเยซูตรัสกับนางว่า เธอพูดถูกที่ว่าไม่มีสามี เพราะเธอมีสามีถึงห้าคนแล้ว และคนที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่สามีของเธอ เรื่องนี้เธอพูดจริง
พระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ เรากำลังได้พบการสนทนาระหว่างผู้หญิงที่บ่อน้ำกับพระเยซูคริสต์ พระองค์ได้เข้ามาและก็พระองค์เองได้เห็นถึงความจำเป็นของเขา ในชีวิตของพวกเราก็เหมือนกัน หลายครั้งเราเองมีความหิวกระหาย มีความต้องการอยู่ข้างใน ซึ่งเราไม่สามารถที่จะบอกใครได้ อีกทั้งมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราเองอาจจะอับอาย อาจจะเป็นความบาปบางอย่างที่เราเองก็ปิดซ่อนอยู่แต่พระเยซูทรงเห็นและพระองค์รู้ดีว่าเราจำเป็นต้องการได้รับความช่วยเหลือเหล่านั้น พระธรรมตอนนี้ทำให้เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ต้องการกำลังใจ ต้องการการปลอบโยน ต้องการความช่วยเหลือและหลุดพ้นจากบาปที่เธอเองกำลังเผชิญอยู่ และเมื่อพระเยซูเข้ามาสิ่งที่พระเยซูถามนางก็คือว่าเธอต้องการน้ำแห่งการดำรงชีวิตไหม ผู้หญิงคนนั้นมองพระเยซูคริสต์ก็คงจะเหมือนกับคนต่างๆที่มองก็คือว่าพระเยซูมีความจำกัดในการที่จะช่วยเหลือและที่สำคัญ นางไม่เคยคุ้นเคยกับพระเยซูคริสต์และก็ ด้วยการที่จะไว้วางใจให้พระองค์เองตักน้ำก็ไม่ได้เพราะว่าพระเยซูคริสต์เองก็ไม่มีอุปกรณ์หรือเครื่องมือนั่นเป็นการมองแบบความคุ้นเคยเดิมๆที่มองว่าพระเยซูไม่สามารถแก้ปัญหาแห่งความต้องการของนางได้ พี่น้องที่รักครับหลายครั้งเราเองก็เป็นอย่างนั้นเรามองพระเยซูคริสต์และเราก็เข้าใจว่าปัญหาของเราน่ะพระองค์เองคงไม่เข้าใจ พระองค์เองไม่สามารถช่วยเหลือเราได้เพราะวิธีที่เราเองจะแก้ปัญหาเราเองจะรู้ว่ามันควรจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่พระเยซูคริสต์มีวิธีที่ห้าที่หกซึ่งเราเองไม่เคยรู้มาก่อน แน่นอนที่สุดสิ่งที่พระเยซูเองมองไม่ใช่มองถึงปัญหาที่เขาเองกำลังเผชิญแต่มองเข้าไปถึงจิตใจของเขาที่เขากำลังมีความโหยหาและหิวหิวกระหายความช่วยเหลือที่อยู่ภายในจิตใจลึกๆพระเยซูพูดกับนางและถามว่า เจ้าต้องการน้ำไหม แต่นางก็บอกว่าพระองค์จะตักน้ำได้ยังไงในในในน้ำในเนี้ย พระองค์ไม่มีเครื่องมือด้วยซ้ำไป แต่พระเยซูก็บอกว่าแต่น้ำที่เราจะให้ท่านดื่มเนี่ยนะเป็นน้ำที่ไม่เหมือนกับ น้ำที่ท่านเคยดื่มมา พระเยซูกำลังพูดถึงน้ำที่แตกต่างออกไปจาก ความคุ้นเคยของเขาน้ำที่พระเยซูทรงเตรียมเอาไว้ให้แก่เขานั้นเป็นน้ำที่ทำให้เขาเองนั้นเกิดความเอิบอิ่มใจและสดชื่น พี่น้องที่รักครับ พระเยซูกำลังบอกว่าวันนี้มีสิ่งที่ช่วยทำให้เราเองมีกำลังใจ มีสิ่งที่ให้พลังชีวิตแก่เรานอกเหนือจากความคุ้นเคยที่เราคิดว่าเราจะได้มาจากแหล่งอื่นๆพระเยซูเป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิตที่พระองค์เองจะทำให้เราเองก่อเกิดพลังชีวิตขึ้นมาและความสดชื่นใหม่ขึ้นมา แน่นอนที่สุดใครก็ตามที่อยากจะกินน้ำแห่งชีวิตนี้พระเยซูไม่ได้ให้ฟรีๆ พระองค์มีความประสงค์อยากจะให้พวกเราทุกคนได้ลิ้มลองจริงๆแต่การจะได้มานั้นต้องแลก สิ่งที่พระเยซูพูดกับหญิงที่นั่นบอกว่าถ้าท่านต้องการอยากจะได้น้ำและหญิงนั้นรู้สึกว่าอยากได้น้ำนั้นจริงๆ เพื่อเธอจะไม่หิวกระหายอีกพระเยซูจึงพูดว่าจงไปเรียกผัวของเจ้ามา แน่นอนที่สุด เราพบว่าหญิงคนนั้นพูดความจริงก็คือว่าเขาไม่มีสามีเขาไม่มีผัวพระเยซูยังบอกว่านั่นสิเป็นความจริง คนที่อยู่กับเจ้าคนนี้ก็ไม่ใช่ผัวของเจ้า พระเยซูกำลังบอกกับเราว่าใครก็ตามที่ต้องการพลังแห่งชีวิตน้ำแห่งชีวิตสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนก็คือความจริงใจแห่งการที่ต้องกลับใจจากบาปทั้งหลาย พี่น้องที่รักครับทั้งพี่น้องและผม บางครั้งเราเอง มีความ ทุกข์ใจ ไร้ความสงบแห่งจิตใจ เพราะว่าบางบางครั้งเราเองบ่มความบาปบางอย่างเอาไว้ และน้ำแห่งชีวิตนั้นจึงไม่สามารถที่ทำให้เราเองหายโหยหิวได้ เวลานี้สิ่งที่พระเยซูกำลังเรียกร้องทั้งพี่น้องและผมก็คือว่าหากเรามีความบาปบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ จำเป็นที่เราเองต้องขอพระองค์ อภัยให้และจำเป็นที่เราเองจะต้องยอมรับผิดและกลับใจจากบาปนั้นเพื่อน้ำพุแห่งชีวิตที่อยู่ข้างในชีวิตของเรานั้นจะโพยพุ่งขึ้นมา และแน่นอนที่สุดเมื่อเราเองหันกลับจากบาปของเราน้ำพุแห่งชีวิตที่อยู่ภายในมันจะเอ่อล้นขึ้นมาและจะเป็นพระพรสู่คนข้างๆด้วยเช่นกัน ดังนั้นในเช้าวันนี้ในวันนี้ขอพระเจ้าช่วยทั้งพี่น้องและผม จะได้มีโอกาสสำรวจชีวิตของตัวเอง และก็เรียนรู้ในการที่จะขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเพื่อน้ำพุนั้นจะไหลออกมาสู่คนทั้งหลายและทำให้ตัวเองนั้นก็มีสันติสุขสงบความเจริญขึ้นด้วยให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเยซูเจ้าเราขอบคุณพระองค์ เป็นพระองค์เองที่เดินมาหาเรา เป็นพระองค์เองที่ทำให้เราเห็นถึงความโหยหิวความหิวกระหายส่วนลึกแห่งจิตใจของเรา เป็นพระองค์เองเท่านั้นแหละที่ทำให้เราเองเห็นว่า เราจะมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ จึงทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่เคยอิ่มไม่เคยพอ ในวันนี้ขอพระองค์ช่วยพวกเราด้วย เราอยากจะให้น้ำพุของพระองค์ที่อยู่ในชีวิตของเรานั้นโพยพุ่งขึ้นมาเอ่อล้นขึ้นมาเพื่อให้ทำให้ตัวเองนั้นอิ่มเอมและเป็นพรช่วยคนอื่นให้หิวกระหายหายหิวกระหายด้วย ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราเลย เราจึงทูลขอและมอบซึ่งกันและกันไว้ในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน